สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช้ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้
ครับความสำคัญในการดูแลพระภิกษุอาพาธเนี่ยก็อย่างที่เราทราบว่าการดูแลพระอาพาธเนี่ยก็เหมือนกับการดูแลพระพุทธเจ้าโดยตรงงั้นถ้าเราตั้งจิตในการถวายเป็นพุทธบูชาเท่ากับเราได้ถวายทาน ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงอันนี้แน่นอนอานิสงส์ที่เกิดจากการ ถวายพระผู้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย มันก็จะมีอานิสงส์ยิ่งยิ่งใหญ่ นี้ความสำคัญในการดูแลพระอาพาธเนี่ย คือเนื่องจากว่าท่านเนี่ยมี เป็นสมณเพศมีเพศต่างจากคฤหัสถ์ ท่านออกบวชจากเรือนก็ไม่ได้ไม่ได้มีเรือนอะไรอะไรแล้วเนี่ย ท่านก็จะมี มีเขาเรียกว่ามีข้อห้ามมีข้อปฏิบัติเนี่ยที่ต่างจากชาวบ้าน ท่านก็จะมีศีลของท่านสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมีวัดปฏิบัติเช่นในวัดสิบสี่อะไรเงี้ยท่านก็จะมีสิ่งปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลต่อศีลของท่านเนี่ยมากมายฉะนั้น ในการดูแลท่านเนี่ยเราก็ต้องรู้เข้าใจวิถีชีวิตของของพระสงฆ์ เพื่อเราจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้อง สัปปายะเนี่ยหมายถึง สบายหรือสิ่ง สิ่งที่ทำให้สบาย คำว่าสบายหรือสิ่งที่ทำให้สบายเนี่ยคือ เป็นหลักของของของพระที่ใช้ในการปฏิบัติธรรม สบายในในภาษาพระเนี่ยเกื้อกูลส่งเสริม ให้ ช่วยเหลือในการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะมีอยู่เจ็ดประการ ข้อแรกนะครับ ก็เสนาสนะสบายหรือที่อยู่อาศัยสบายเนี่ยที่อยู่อาศัยสบายก็คือ มีความร่มร่มรื่นสะอาดปลอดปลอดภัย อย่างเนี้ยที่ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยสบาย อันที่สองก็เป็นโคจรสบายโคจรสบายก็คือ เส้นทางที่ไปบิณฑบาตเนี่ยไม่ไกลไม่ไกลเกินไปมีความปลอดภัยอย่างเงี้ยสะดวกสบายอันที่สามก็คือ การพูดคุยสบาย การพูดคุยสบายหมายถึงว่า ได้ได้ฟังถ้อยคำที่เหมาะสมได้ฟังธรรมเทศนา มีมีสื่อธรรมะฟังอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็น มีการพูดคุยที่สบายอันที่สี่คือบุคคลสบายบุคคลสบายคือผู้ที่อยู่แวดล้อมเป็นเป็นผู้มีศีลเป็นผู้ทรงความรู้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะปรึกปรึกษาหารือได้อันนี้ก็จะเป็นบุคคลสบายอันที่ห้าก็จะเป็นอาหารสบายอาหารสบายถึงก็คืออาหารไม่ขาดแคลน ได้ได้อาหารที่ถูกหลักโภชนาการอาหารถูกถูกโรคอย่างเงี้ยเป็นอาหารสบายอันที่หกก็เป็นอุณหภูมิสบาย อุณหภูมิสบายคืออากาศ ในแต่ละฤดูกาลก็ไม่ร้อนไม่หนาวเกินเกินไป เป็นอันนี้เป็นอุณหภูมิสบาย อันที่เจ็ดก็คืออริยบทสบาย อริยบทสบายคือมีความสมดุลมีการบริหารกายคือให้สมสมดุลทั้งยืนเดินนั่งนอนอันนี้ก็จะเป็นอริยบทสบายที่โรงพยาบาลสงฆ์ของเรานะครับก็ดูแลเรื่องสถานที่เนี่ย ให้คล้ายๆกับกับเป็นวัดให้เหมาะแก่การ ส่งเสริมต่อการปฏิบัติธรรม เช่นจัดพื้นที่ไม่ให้เป็นที่พลุกพล่านกระทึกจอแจให้มีความสงบพอสมควร คล้ายๆกับเป็น รมณียสถาน คือเป็นสถานที่ที่ลื่นลื่นลม ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย ให้มีความสะอาดปลอดภัย จัดอาหารเนี่ยก็จัดอาหารให้ ให้ถูกถูกกับโรคให้เหมาะ ถูกต้องตามโภชนาการ แล้วก็ยังมี ให้ได้ยินได้ฟัง ธรรมตลอดในขณะที่นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเช่นมีการ เปิดโบสถ์สวดทำวัดเช้าทำวัดเย็น มีการเปิดพระธรรมเทศนาให้สิ่งแวดล้อมได้ มีการพูดคุยที่ที่เหมาะสม มี มีครูบาอาจารย์มาเยี่ยมเยียนพวกนี้ ก็ เราจะก็ส่งเสริมเกื้อกูล สิ่งเหล่านี้นะครับโรงพยาบาลสงฆ์เป็นเขตสังฆวาสเนี่ยเขตสังฆวาสก็หมายถึงว่าเป็นเขต เฉพาะเป็นเขตส่วนตัวของพระสงฆ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพระสงฆ์เนื่องจากว่าพระสงฆ์ท่านมา ท่านมาแล้วท่านก็ต้องห่มคลุม ก็ไม่สะดวกแล้วก็จะร้อน ต่างๆไม่สะดวกต่อการตรวจด้วยแล้วก็ไม่ท่านก็จะรู้สึกร้อนอึดอัดงั้นพอเข้าเขตโรงพยาบาลสงฆ์ท่านสามารถห่มห่มลดไหล่ได้เพื่อสบายกายของท่านพอมาโรงพยาบาลสงฆ์ก็เหมือนกับเข้ามาเข้ามาอยู่ในเขตในเขตวัดก็เป็นการอำนวยความสะดวกก็ทำให้ชาวบ้านคฤหัสถ์ต่างๆก็พึงสังวรไว้ว่าอันนี้เป็นเขตของพระสงฆ์เราจะไปทำอะไรกิริยาอะไรที่มัน ลุ่มล่ามหรือว่าไม่เรียบร้อยแต่งกาย ไม่สุภาพอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไม่ได้โดยเฉพาะสุภาพสตรี ก็เสื้อผ้าก็ไม่ควรบางแล้วก็รัดรูปสำหรับทรงผมเนี่ยก็เน้นสุภาพสตรีว่า อย่าแต่งอย่าแต่งผมมากเกินไปก็หวีให้เรียบร้อยแล้วก็ น้ำหอมเนี่ยจริงๆเราไม่ควรใช้เครื่องประดับต่างๆไม่ควรใช้ การให้ความสำคัญกับหลักพระธรรมวินัยเนี่ยก็เท่ากับเรา เราช่วยส่งเสริม บำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อรักษาคำ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้คงสืบสืบไป พระพุทธองค์ฝาก ธรรมวินัยไว้กับพุทธบริษัท เราในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย เราก็ต้อง เกื้อกูลช่วยเหลือให้พระสงฆ์เนี่ยท่านรักษาศีลรักษาวินัยไว้ได้เนื่องจากพระสงฆ์ท่านมารับการรักษาเนี่ยท่านต้องมาเกี่ยวข้องกับคฤหัสถ์ ฉะนั้น คฤหัสถ์เองเนี่ยก็ต้องทราบต้องเข้าใจ วิถีชีวิตของพระสงฆ์ว่าท่านมีข้อห้าม คือคือศีลหรือข้อปฏิบัติคือวัดปฏิบัติของท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้องไม่ทำให้ศีลของท่านเนี่ย ต้องเศร้าหมองหรือศีลของท่านต้องด่างพร้อยไป ก็เท่าเท่ากับว่าเรา ช่วยเหลือท่านในการ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ไปสู่เป้าหมายคือพระนิพพานนั้นศีลเป็นเบื้องต้น เพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุดของท่าน พระภิกษุเป็นผู้ทรงศีลนะมีศีลมากกว่าชาวบ้านเราต้องให้ความเคารพนบนอบนั่นกริยาท่าทางต่างๆเนี่ย เราต้องแสดงถึงความเคารพ ต้องมีความอ่อนน้อมถ้าท่านสถานที่นั้นไม่ไม่สะดวกที่จะนั่งลงได้เนี่ย เราก็ต้องควรจะต้องยกมือไหว้ หรือว่าถ้าสถานที่นั้นเหมาะกับการนั่งได้ก็ต้องกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง อันนี้แสดงถึงให้ความเคารพการสนทนากับพระสงฆ์เนี่ยถ้าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ เราก็ควรจะพนม มือยกมือไหว้ทุกครั้งในการกราบในการกราบเรียนท่านหรือตอบตอบรับท่านเราก็ควรจะ ยกมือยกมือไหว้ แสดงถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระเถระผู้ใหญ่ส่วนการใช้คำพูดคำจาต่างๆเนี่ย คือถ้าเป็นพระทั่วไปที่เราไม่ทราบสมณศักดิ์ต่างๆเนี่ยเราก็ใช้คำกลางๆได้เช่นใช้พระคุณเจ้าพระคุณท่านท่านส่วนเรียกแทนตัวเราก็คือผม ดิฉันฉันอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ถ้าเราทราบสมณศักดิ์เช่นเป็นพระธรรมพระเทพพระอย่างเนี้ย คือเป็นสมเด็จพระราชาคณะต่างๆเนี่ย เราก็ ใช้คำศัพท์เช่น เรียกท่านเป็นพระเดชพระคุณอย่างเนี้ยได้พระเดช แล้วก็ใช้กับผมหรือก้าวกับผมก็ได้แทนตัวเราอันนี้ก็ถือว่าใช้คำศัพท์ที่ ที่สุภาพ การลงท้ายคำสำหรับผู้ชายก็สำหรับพระทั่วไปก็ครับผู้หญิงก็ค่ะ แต่ถ้าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ ครับกับผมอย่างเงี้ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็ลงท้ายด้วยคำว่าเจ้าค่ะ การนิมนต์หมายถึงการบอกเชื้อเชิญพระ อย่างเช่นบอกเชื้อเชิญพระ ให้ไปในงานใด งานหนึ่งเราอาจจะบอกด้วยวาจาหรือทำเป็นฎีกาก็ได้ แต่ว่าถ้าทำเป็นฎีกาได้ ก็จะดีแต่ในทางราชการเองแล้วถ้าถ้านิมนต์พระ เราก็จะทำฎีกาด้วยโดยเฉพาะพระชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยเพราะท่านเป็นอยู่ในฐานะ ผู้ผู้ปกครองท่านก็ต้องทราบวันเวลาที่ชัดเจนไปสถานที่ไหนเวลาไหนเพราะท่านมีหลักปฏิบัติว่า ท่านจะต้องเป็นผู้ตรงต่อเวลาฉะนั้นเราผู้นิมนต์ก็ต้องบอกสถานที่เวลาให้แน่นอนเป็นหลักของการเชื้อเชิญการการนิมนต์การนิมนต์ หรือว่า นิมนต์ มาในงาน ต่างๆแล้วมีการ ฉันภัตตาหารด้วย อันนี้เราก็ต้องต้องต้องบอกว่านิมนต์ฉันภัตตาหารเช้านิมนต์ฉันภัตตาหารเพล แต่อย่าไปบอกว่า นิมนต์ฉันขนมจีนนิมนต์ฉันข้าวต้มอะไรอย่างเนี้ยอย่าออกชื่ออาหาร ในการนิมนต์พระ ฎีกานิมนต์พระก็หมายถึง จดหมายทำจดหมายเป็นทางเป็นทางการขอนิมนต์พระ รูปนี้ชื่ออะไร เป็นงานเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคล ต้องการพระสงฆ์จำนวนจำนวนกี่รูปต้องอย่าลืมระบุสถานที่และเวลากำหนดให้ชัดเจนแล้วก็ระบุว่า จะเอารถไปรับท่านหรือว่าจะให้ ท่านมาเองอันนี้คือเป็นรายละเอียดในการที่จะให้พระ ไปในงานต่างๆการจะให้พระภิกษุ ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปที่ใดที่หนึ่ง คือเป็นการเชื้อเชิญให้พระ ทำโน่นทำนี่เนี่ย เราจะใช้คำว่านิมนต์เช่น นิมนต์ไปฉันภัตตาหารนิมนต์ไปรับยา นิ นิมนต์มาตรวจที่ห้องเบอร์นี้เบอร์นี้ เราเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเมื่อเห็นพระมาเนี่ยอันดับแรกเลยเราจะต้องต้อนรับด้วยความเต็มใจซึ่งเป็นเป็นหนึ่งในห้าสถานที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพระสงฆ์ในเรื่องในตามทิศหกต้อนรับด้วยความเต็มใจก็คือต้อง รีบเข้าไปหาและ ยกมือนมัสการพระคุณเจ้า ต้องการ ตรวจอะไรครับค่ะพอท่านแจ้งแล้วเนี่ยเราก็นิมนต์ท่าน การประเคนเนี่ยเป็นการ ยกสิ่งของอันควรแก่ สมณบริโภคคืออันควรแก่พระสงฆ์บริโภค ให้กับพระพระภิกษุสงฆ์ ผู้รับประเคนสิ่งของที่พระจะบริโภคใช้สอยไม่ว่าจะเป็น อของกินของใช้ ของสำหรับฉัน เนี่ยท่านจะหยิบใช้เองไม่ได้หยิบหยิบฉันเองไม่ได้ ต้อง ต้องมีผู้มอบให้ซะก่อน คือการประเคน การประเคนมีหลักอยู่ห้าประการ ประการแรกสิ่งของนั้นต้องไม่ใหญ่โตเกินไป ขนาดบุรุษกำลังปานกลางพอจะยกไหว อันที่สอง ผู้ประเคนต้องอยู่ใน ช่วงหัตถบาทคือช่วงแขนหรือสองศอกกับหนึ่งคืบ อันที่สาม ผู้ประเคนต้องน้อมกายเข้ามาถวาย ให้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่หยิบ วางให้เฉยๆหรือเสือกใสโดยที่ไม่ได้ยกของ ให้พ้นจากพื้น คือต้องประเคนด้วยความเต็มใจ อันที่สี่ ผู้ประเคนจะส่งของให้ด้วยมือ หรือ สิ่งที่เนื่องด้วยมือก็ได้เช่นใช้ทัพพีตักถวาย อันที่ห้า ผู้รับประเคน จะรับด้วยมือก็ได้หรือถ้าเป็น ผู้หญิงก็ ท่านก็จะใช้ผ้าทอดรับ ก็ต้องรอให้ท่านจับผ้าที่ทอดรับซะก่อนผู้หญิงถึงจะวางสิ่งของที่จะประเคน ลงบนผ้า สิ่งที่พระภิกษุจะต้อง จะต้องฉันต้องดื่ม ทุกชนิด เราจะต้องประเคน เนื่องจากว่าถ้าภิกษุ ไม่ได้รับประเคน แล้วฉันอาหารหรือฉันยาเนี่ยท่านก็จะต้องอาบัติ ฉะนั้นเราทุกอย่างที่พระจะต้อง ต้องฉันต้องดื่ม เราก็จะต้องประเคน ยาเป็นสิ่งที่พระจะต้องฉัน พระที่ท่าน นั่งได้ นั่งนั่งบนเตียงได้ สามารถยืนประเคนข้างเตียงได้ หรือว่า พระที่มีอาการ ไม่ค่อยดีหรือว่ามีอาการหนักเนี่ยก็ถ้าท่านนอนลุกขึ้นไม่ไหวเนี่ย เราก็ประเคนในใน ในท่านอน ได้แต่ก็มีหลักอยู่ ตั้งแต่ต้นแล้วที่ต้องอยู่อยู่ในช่วงหัตถบาท อย่างหัตถบาทนอนเนี่ยอย่างเช่นเรายืนด้านขวาของพระนับจากด้านซ้ายของพระมาช่วงช่วงแขนเราอันนี้ก็จะเป็นหัตถบาทนอน ในกรณีที่ ที่พระท่านไม่ค่อยรู้สึกตัว เนี่ยหรือว่าการที่จะยื่นมือมารับประเคนเนี่ยไม่ค่อยไหวเนี่ย การประเคนก็คือแสดงการบอกกล่าวว่า ยานี้ของของท่าน ของท่านฉันเวลาไหนเช่น ก่อนอาหารหลังอาหารหรือว่าบอกเวลาให้ให้ฉันยา ก็บอกท่านได้เลยโดยที่ท่าน ให้ท่านรับทราบ ก็ถือว่าเป็นการประเคน พระบางรูปท่านก็ฉันมื้อเดียว บางรูปท่านก็ฉันสองมื้อ แต่ที่โรงพยาบาลสงฆ์เราเองเนี่ยเราถวาย ภัตตาหารสองมื้อ แล้วก็ถวายน้ำปานะ ถ้ารูปใดฉันมื้อเดียวเนี่ยเราก็สอบถามท่านได้ฉันมื้อเดียว ถ้าท่านฉันมื้อเดียวเนี่ยเวลาฉันของท่านเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก เก้าโมงสิบโมง อาหารที่ท่านฉันหรือดื่มเนี่ย จริงๆแล้วมันแบ่งเป็น ทั้งหมดสี่ประเภท เราเรียกว่ากาลิก กาลิกเนี่ยเป็น เป็นของที่พระฉันได้ตามเวลาที่กำหนด เพราะกาลิกแต่ละอย่างเนี่ย กำหนดเวลาที่ฉันได้ไม่เหมือนกัน อย่างอาหารทั่วๆไป ที่พระสามารถฉันได้เนี่ยโดยไม่ผิดพระวินัยเนี่ยเราเรียกว่ายาวกาลิก อันนี้พระจะฉันได้ ในเวลาตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง เลยเที่ยงไปเนี่ยถือว่าเป็นเวลาวิกาลแล้วท่านฉันไม่ได้ อันที่สองนี่เป็น เป็นยามากาลิก ยามากาลิกนี่ก็พวกน้ำน้ำปานะต่างๆ น้ำปานะต่างๆเนี่ย ท่านรับประเคนแล้วเนี่ย ท่านก็จะเก็บไว้ฉันได้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนเท่านั้น เราถวายอย่างอย่างถวายไปตอนเช้าพอรุ่งขึ้นอรุณใหม่เนี่ยท่านต้องสละแล้ว เก็บไว้ได้หนึ่งวันกับหนึ่งคืน อันที่สามก็จะเป็นสัตหากาลิก สัตหากาลิกเนี่ยเมื่อท่านรับประเคนแล้วเนี่ยท่านก็เก็บไว้ฉันได้ เจ็ดวัน แต่ว่าต้องมีเหตุจำเป็นฉันเป็นยาเรียกว่าสัตหากาลิกเนี่ยฉันเป็นฉันเป็นยาก็จะมีเนยข้นเนยใสน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอันนี้ถือว่าอาหารที่เป็นยา อันที่สี่ก็จะเป็นยาวชีวิก ยาวชีวิกนี่คือยา รักษาโรคทั่วๆไปเนี่ยเป็นยาวิ ยาวชีวิกท่านรับประเคนแล้ว ท่านก็เก็บไว้ฉันได้ ตลอดชีวิต แต่ แต่เมื่อมีเหตุจำเป็นเช่นมีเหตุอาพาธ ท่านถึงจะฉันได้ อันนี้เป็นยาไว้ชีวิต ที่โรงพยาบาลสงฆ์เราถวายภัตตาหารเช้าเนี่ยเวลาเจ็ดโมง ถวายภัตตาหารเพลเวลาสิบเอ็ดโมง แล้วก็ถวายน้ำปานะเวลาบ่ายสามโมง น้ำปานะเนี่ยแต่เดิมเราเรียกน้ำอัฐบาลก็มาจากผลไม้แปดอย่างก็จะเป็นพวกลิ้นจี่องุ่นน้ำกล้วยน้ำมะม่วงอะไรพวกนี้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็อนุโลมผลไม้ทุกชนิดผลไม้ทุกชนิดที่ไม่เป็นมหาผล ไม่เป็นมหาผลคือหมายความว่า ผลเล็กที่ขนาดส้มเขียวหวานหรือผลมะตูมอันเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็อนุโลมเป็นเป็นน้ำปานะได้ทุกชนิด แล้วก็เป็นพวกน้ำใบไม้ก็ได้น้ำใบไม้หรือน้ำน้ำดอกไม้ก็ได้ ก็ยกเว้นดอกมะซางอย่างเดียวนอกนั้นก็ดอกไม้ทุกชนิดนี่ก็ ทำเป็นน้ำปานะได้แต่การทำน้ำปานะเนี่ย ก็ต้องคั้นเอาเอากากออกให้หมดอ่าไม่ไม่ให้มีกากกรองแล้วก็สำคัญคือว่า ต้องไม่ทำให้สุกด้วยไฟ คือทำให้สุกด้วยแสงอาทิตย์ได้ หรือว่าต้องการ ต้องการน้ำน้ำสุกเนี่ยเอาน้ำไปต้มเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องรอให้น้ำเย็นก่อนแล้วถึงเอาน้ำนั้นมาผสมกับ ผลไม้ที่เราคั้นไว้นะแล้วกรองกากออกหมดอันนี้ก็จะถูกต้องตาม ตามหลักของน้ำปานะ เราประเคนแล้วเนี่ยท่านก็ เก็บไว้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะ ก่อนรุ่งอรุณท่านก็ต้องสละแล้วว่าไม่สามารถฉันฉันได้ส่วนใหญ่แล้วถ้าน้ำปานะเขาเรียกว่าข้ามวันข้ามคืนแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเมลัย น้ำที่ทำจากผักเนี่ยไม่ถือว่าเป็นน้ำปานะจัดอยู่ในพวกของของหมวดอาหารคือเป็นยาวากาลิก อย่างน้ำฟักแฟงต่างๆพวกนี้เอามาทำปานะไม่ได้พวกนี้เป็นตระกูลตระกูลอาหาร น้ำพวกข้าวเจ็ดชนิดข้าวโพดสาลีข้าว ข้าวฟ่างลูกเดือยข้าวละมานหญ้ากับแก้อะไรพวกนี้ ถือถือว่าเป็นอยู่ในพวกของอาหารอันนี้เอามาทำน้ำปานะไม่ได้ ถ้าเราจะถวายน้ำน้ำต้มผักหรือว่าน้ำจำพวกข้าวต่างๆเราสามารถถวายเป็นอาหารได้คือในเวลาเช้าถึงเที่ยงอันนี้สามารถถวายถวายได้เพราะถือว่าเป็นอยู่ในหมวดของอาหาร ไม่ได้อยู่ในยามากาลิกซึ่งเป็นน้ำปานะไวยาวัจกรก็คือคฤหัสถ์ชาวบ้านเราเนี่ยที่ทำหน้าที่ ทำกิจแทนสงฆ์ในสิ่งที่ พระสงฆ์ทำไม่ได้ ตัดต้นไม้ขุดดินถางหญ้าอะไรต่างๆพวกนี้ หรือการซื้อขายด้วยเงินทองอะไรต่างๆพวกนี้พระสงฆ์ท่านทำไม่ได้ท่านก็ต้อง ต้องมีไวยาวัจกรทำหน้าที่แทนหรือว่าการทำ กัปปิยะ พวกพืช ผลไม้ต่างๆเนี่ยก็ต้องมี ไวยาวัจกรทำกัปปิยะ ผลไม้ที่ อย่างเช่นผลไม้ที่มีเมล็ดอย่างเงี้ยก็ต้องทำให้เป็นผลไม้ที่สมควรซะก่อนก็ต้องให้ไวยาวัจกรเนี่ย ทำให้ คุณสมบัติของไวยาวัจกรเนี่ยคือไวยาวัจกรเนี่ย มันเป็น เหมือนกับจิตอาสาต้อง ต้อง ต้องเป็นคนที่ใฝ่บุญนะหมายถึงว่ามันเป็นไวยาวัจไมบุญ ในบุญกิยาวัตถุสิบเนี่ยจะมีเรื่องของ ไวยาวัจไม ไวยาวัจไมบุญสำเร็จด้วยการบำเพ็ญขวนขวายบุญประโยชน์ต่อสาธารณะอันนี้ถือว่าเป็น ไวยาวัจไมนี้ถ้าจะจะจะตั้งบุคคลขึ้นมาทำหน้าที่เราก็จะเรียกว่าเป็นไวยาวัจกร แน่นอนไวยาวัจกรเนี่ยก็ต้องเป็นผู้มีศรัทธาในพระสงฆ์ศรัทธาในพระพุทธศาสนา อย่างนี้มีความศรัทธามีความเสียสละการงานที่เป็น สาธารณประโยชน์แล้วต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยเพราะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวของสิ่งของเงินทองที่พระประสงค์ ทำให้ได้เนี่ยก็ต้องต้องมีความซื่อ ซื่อสัตย์มีปฏิภาณไหวพริบดีเพราะเพราะต้องรู้ว่า อะไรที่เป็นสมควรแก่สมณะบริโภคหรือไม่สมควร ผลไม้นี้เหมาะแก่แก่พระยังต้องทำกัปปิยะหรือเปล่ารู้สิ่งที่เป็นกัปปิยะอกัปปิยะอย่างเนี้ย หรือว่าแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเข้ากับ พระภิกษุสามเณรได้ทั้งวัดนะ อย่างนี้เป็นคุณสมบัติของไวยาวัจกร ในโรงพยาบาลสงฆ์เราเนี่ย เรา เราเราเน้นเจ้าหน้าที่เราทุกคนเนี่ย ในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสิบ เราก็จะมีการอบรมเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสิบในการบำเพ็ญ ประโยชน์ต่อส่วนรวม อย่างเช่นทุกวันเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราก็ไปทำจิตอาสาแล้วในโรงพยาบาลเองแล้วเราก็พยายามให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขวนขวายรับใช้ พระภิกษุ การขวนขวายก็คือการทำหน้าที่อุปทานคือดูแลรับใช้อ่ะ คือเป็นการลักษณะของการบำเพ็ญ ไวยาวัจมัยบุญ มากกว่าที่จะแต่งตั้งเป็นทางการเพราะปัจจุบันเนี่ยคือถ้าตามวัดเขาจะมีการแต่งตั้ง ให้เป็นทางการเนื่องจากเป็นระเบียบ ระเบียบตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า ไวยาวัจกรเนี่ยกลายเป็นเจ้าพนักงานไปแล้ว ซึ่งพอประกาศเป็นเจ้าพนักงานก็จะมี อะไรระเบียบของ กฎกระทรวง มติของมหาเถรสมาคม ต่างๆเนี่ยมากำกับอีกทีหนึ่ง สำหรับสำหรับในโรงพยาบาลเองเนี่ย ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่เรา ทำในลักษณะของการบำเพ็ญ ไวยาวัจมัยบุญ มากกว่า แต่ แต่บางหน่วยงานเองเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนกับไวยาวัจกรที่คอยทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการดูแลเช่นหน่วยเช่นหน่วยงานเวชกรรมสังคม อะไรต่างๆอย่างอย่างเนี้ยประชาสัมพันธ์โภชนากรอะไรอย่างเงี้ยที่ต้อง ไปดูแลเรื่องความเป็นอยู่อาหารการกินกับสิ่งของปัจจัยสี่ ที่มันขาดแคลนอะไรต่างๆพวกนี้คือมาดูแลรับใช้ผลฝ่ายเนี่ยมันเป็นลักษณะ ของของการเกื้อกูลเกื้อกูลแต่ว่า โรงพยาบาลสงฆ์เองเนี่ยไม่ได้ตั้งลักษณะของเป็นทางการ สิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ดูแล อุปถากพระภิกษุอาพาธเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญต่อศีลต่อวัดปฏิบัติของท่าน มากเพราะว่า หลักของพระสงฆ์เองเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยท่านจะไม่มาพึ่งพึ่งคฤหัสถ์เป็นการมาพึ่งคฤหัสถ์เนี่ยเป็นการเบียดเบียน ให้ ให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน อันอันนี้มันจะผิดวิสัย ต่อการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์เนี่ยก็จะคือเป็นเรียกว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นเป็นผู้นำ สังคมเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติไปสู่อริยชน ท่านมาหาเราเนี่ยหมายถึงว่าท่านมีความจำเป็นจริงๆ เพราะในเบื้องต้นแล้วเนี่ยท่านจะต้องพึ่งตัวเองก่อนแน่นอน เมื่อเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยท่านมาพึ่งพึ่งเรา เราก็ต้องมีการเอื้อเฟื้อให้ท่าน ให้ท่านได้ คงศีลคงวินัยไว้ได้ เพราะหน้าที่ของชาวพุทธเองเนี่ย เราถือว่าพระสงฆ์เนี่ย เป็นทิศเบื้องบน นั้นการทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องทำ ด้วยความเมตตา เราจะคิดอะไรเราก็ต้องคิดด้วยความเมตตา เราจะพูดอะไรเราต้องพูดด้วยความเมตตา แล้วเราก็ต้องต้อนรับด้วยความเต็มใจ และอันดับห้าคือ อุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่ฉะนั้นหน้าที่ของชาวพุทธเองเนี่ยเรามีหน้าที่ต่อทิศเบื้องบนเนี่ยอยู่ห้าสถาน ขอให้พวกเราเนี่ยมีความเมตตาต่อท่านให้มากๆโดยการเอื้อเฟื้อ ต่างๆให้ให้ให้ท่านที่จะคงศีลคงวินัยรักษาศีลวินัยไว้ได้ เพราะศีลวินัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ของเพศพรหมจรรย์ก็ขอฝากไว้ในเรื่องของให้การดูแลรักษาตามพระธรรมวินัย
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลต้นเหตุเบาหวานและความดัน